สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เป็นจุดที่สำคัญนะครับของธุรกิจที่จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยน เยอะมากนะครับ ตอนนี้นะครับพี่น้องกำลังที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ต้องขยับปรับเปลี่ยนตัวเองด่วนนะครับหลายๆคนยังไม่รู้นะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้คือประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่นะครับในการที่จะเปลี่ยน โลกยุคเก่าเข้าสู่โลกยุคใหม่เลยนะครับเรื่องใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นการโยกถ่ายเม็ดเงินจำนวนมหาศาลจากคนยุคเก่ากำลังจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นพี่น้องที่มีกรอบคิดเดิมแนวคิดเดิมที่ไปเปิดห้างร้านทำธุรกิจเก่าๆนะครับ จะเจอผลกระทบรุนแรงมาก และมันจะเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไปนะครับหากพี่น้องไม่ปรับตัวเองนะครับและยังอยู่ในธุรกิจโมเดลเดิมอยู่ การที่ธุรกิจโมเดลเดิมนะครับบางธุรกิจบาง sector ยังขับเคลื่อนไปได้เพราะมันมี ปัจจัยบางอย่างที่ไปเกื้อหนุนสนับสนุนตัวโลกยุคใหม่โลกดิจิทัลที่กำลังจะเกิดขึ้นในยุคหน้านี้นะครับก็คือตั้งแต่ปี 2021 เนี่ยพี่น้องจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่ จะทำให้น้องอยู่รอดนะครับอยู่รอดในโลกยุคหน้านะครับไม่ใช่เป็นการมุ่งเป้าเงินเดือนงานประจำอย่างเดียวแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะมีปัจจัยกระทบจากจุดที่น้องไม่คาดการณ์ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นได้นะครับสิ่งที่จะทำให้โลกยุคดิจิตอลมีบทบาทสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนย้ายนะครับจากระบบที่อ้างอิงในฐานข้อมูลหรือ Database น้องเห็นว่าที่แล้วมาเนี่ย การที่ Facebook โตขึ้นมาได้นะครับเขาเก็บข้อมูลฐาน Data นะครับและก็การที่ Amazon โตขึ้นมาได้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลฐาน Data ของลูกค้านะครับ Apple โตขึ้นมาได้เขามุ่งเป้าไปที่ระบบฐาน Data ของลูกค้าในการที่จะสื่อสารและ cross sell ในระบบ Ecosystem ดังนั้นกระบวนการที่จะเคลื่อนย้ายนะครับไปสู่ปี 2021 และรุนแรงมากยิ่งขึ้นนี้นะครับ พี่น้องจะต้องทำธุรกิจ ในลักษณะดิจิตอลนะครับ เป็นอันดับต้นๆเลยนี่คือ ไฟบังคับเลยนะครับผม recommend เลยพี่น้อง ต้องทำนะครับต้องทำนะครับเพื่อที่น้องจะอยู่รอดได้นะครับไม่ใช่ทำแบบขำๆแล้วนะครับแต่พี่น้องจำเป็นต้องปรับตัวเองนะครับหากไม่รู้จงรู้ หากไม่เข้าใจจงเข้าใจนะครับแล้วเรียนรู้มันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบการใช้งานของคอมพิวเตอร์ทำยังไงบางคนยังไม่จับคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดเลยนะครับบางคนมือถือก็ยังใช้แค่ ฟีเจอร์บางส่วนแค่นั้นเองซึ่งฟีเจอร์หลายๆส่วนนะครับสามารถที่จะทำงานได้ พี่น้องต้องทำความเข้าใจกับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ หลังจากนั้นธุรกิจที่พี่น้องเป็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันถูกกระทบจากตัวโควิดนะครับเห็นจุดเปราะบางแล้วนะครับ หากมันกระทบเราคิดว่า มันจะทำเงินจำนวนปริมาณมากนะครับแล้วเสถียรระยะยาวบางคนบอกโอ้โหทำโรงแรมแล้วคิดว่าจะกินไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเห็นไหมครับเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันไหมนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะกระทบรุนแรงมากขนาดนี้นะครับดังนั้นเมื่อเราไม่มีระบบ สำรองนะครับไม่มีการ ออกแบบให้ตอบรับกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับเข้าสู่ระบบดิจิตอลนะครับแน่นอนต้องม้วนเสือแน่นอนนะครับและต้องขายกิจการนะครับผมเห็นรายละเอียดพวกนี้นะครับเริ่มทยอยออกมาเป็นรูปธรรมและเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับคนตกงานจะเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ ธุรกิจรุ่นเก่านะครับ จะมีปัญหาขายไม่ออกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็การขายนะครับหากปิดการขาย บนออนไลน์ไม่เป็นนะครับ จบเกมเลยครับจบเกมเลยเพราะว่าเงินมันพุ่งขึ้นสู่ออนไลน์ตอนนี้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ มันไม่ใช่เป็นการปิดการขายแบบออฟไลน์ไปเจอหน้ากันแล้วก็นั่งคุยแล้วก็ปิดการขายแล้วนะครับ การปิดการขายเนี่ยเราต้องใช้ทักษะการสื่อสารเหมือนถ้าเป็นไลฟ์ก็1 ต่อ 1ให้ได้ นะครับแล้วปิดการขายบนออนไลน์ให้ได้ และนี่คือธุรกิจที่น้องจำเป็นต้องฝึกตัวเอง ธุรกิจที่ต้องมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ ธุรกิจที่จำเป็นต้องเข้าใจว่าจะสร้าง ธุรกิจแบบอัตโนมัติทำยังไงหลายคนโอ้ยอัตโนมัติเพ้อเจ้อแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ต่างประเทศนะครับกลุ่มคนแค่ 5% ตอนนี้ขับเคลื่อนแรงมากนะครับและเม็ดเงินพุ่งแรงมาก แต่อีก 95% ยังอยู่ในจุดรอยต่อนะครับและเขาไม่เข้าใจเลยนะครับว่ามันทำงานกลไกทำงานยังไง เขายังมีกรอบคิดว่าไปเอาของมาขายอยู่นะครับ ซึ่งมันจะไม่ทันแล้วพี่น้องจะสู้จีนไม่ได้ นะครับเพราะต้นตอมันผลิตจากประเทศจีนนึกออกไหมครับหากพี่น้องเข้าไปแข่งในแพลตฟอร์มที่เป็นลักษณะมาจากจีนนะครับแน่นอนเขาคุมพี่น้องแน่นอนนะครับดังนั้นกระบวนการอะไรล่ะที่น้องสามารถอยู่รอดได้แล้วก็ ไม่มีเพดานของราคาสินค้าที่จะมา limit ศักยภาพของพี่น้องได้ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่น้องต้องศึกษาด่วนเลยนะครับไม่งั้นจะอยู่ยากมากๆเลยนะครับในโลกที่กำลังจะพัฒนาผันผวนรุนแรง ในปี 2021 เป็นต้นไปนี้นะครับ มันยังมีองค์ประกอบของทั้งการเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆหรือ พี่น้องดูในประเทศของเราเองนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนซึ่งมันอยู่ในรอยต่อ การเปลี่ยนแปลงในรอยต่อนี้นะครับมันจะทำให้ผู้คนสับสนวุ่นวายนะครับในขณะเดียวกันคนที่ตั้งสติได้และก็เรียนรู้สิ่งใหม่นะครับผู้นั้นจะจับโอกาส และโอกาสตรงนี้นะครับจะทำให้พี่น้องก้าวข้ามไปยังจุดใหม่นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาศักยภาพในการที่จะไปจับโอกาสของ ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งธุรกิจยุคหน้านะครับมันจะรันโดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับมากยิ่งขึ้น เจ๋งว่าที่ผ่านมาพี่น้องอาจจะไลฟ์สดนะครับแล้วขายของแล้วก็ทำงานได้นะครับ แต่ยุคหน้านะครับมันจะไม่ใช่เป็น active ที่ขายกันแล้วปิดการขายเป็นครั้งอย่างนั้นนะครับ พี่น้องจะมีกองทัพของเซลล์ซึ่งไม่ใช่คน มาทำงานแทนนึกออกไหมครับ ซึ่งเซลล์อาจจะมีบทบาทน้อยลงแน่นอน มันจะมีทั้งระบบ auto response มาทำงาน มันจะมีระบบ ตัว AI ที่เข้ามาช่วยทำงานในการขาย มันยังมีระบบตัว process funnel ที่เข้ามาทำงาน มันยังมีระบบ ตัว tracking นะครับ ติดตามว่าลูกค้าคนไหนยังไงชอบอะไรเข้ามาทำงาน ซึ่งพวกนี้พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ และก็เรียนรู้มัน หากไม่เข้าใจ ไม่ศึกษาแน่นอนครับโลกมันจะจับพี่น้องไปอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งอันตรายมากๆเลยนะครับ อันตรายมากๆเลยครับ การศึกษายุคเก่าไม่สามารถที่จะรองรับ การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วขนาดนี้ได้ มันไม่สามารถที่จะรองรับกระบวนการเทคโนโลยีที่ปรับเปลี่ยนรวดเร็วอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้น MBA ที่เขียนนะครับ หรือหลายๆอย่างตำราหลายๆอย่างเนี่ยมันคืออดีตที่ผ่านมาไปเรียนรู้ case study ของ อดีตที่ผ่านมา ที่มันยังไม่เจอรอยต่อของ ยุคเก่ากับยุคใหม่เหมือนตอนที่พี่น้องเจอกับที่ผมเจออยู่ตอนนี้นะครับ ดังนั้นใครที่สามารถปรับตัวเองได้รวดเร็วนะครับ ใครที่สามารถที่จะปรับประยุกต์ตัวเองได้รวดเร็วนะครับ คนนั้น จะมีโอกาส กุมความมั่งคั่งสูงกว่า ทำไมถึงต้องเข้าไปกุมตรงนั้นครับ พี่น้องต้องเข้าใจว่ากระบวนการในการที่สร้างฟรีดอมขึ้นมานะครับ หรืออิสรภาพทางการเงินนะครับ หากพี่น้องไม่มีเม็ดเงิน ที่สามารถผลิตออกมาได้เพียงพอ ฟรีดอมจะไม่เกิด ความมั่งคั่งจะไม่เกิด ต่อให้พี่น้องประหยัดยังไงนะครับ มันคือเงินจำนวนจำกัด และพี่น้องส่วนมากก็จะไปประหยัดเรื่องกิน ซึ่งมันไม่ใช่เป็นวิธีประหยัดที่ถูกวิธี วิธีประหยัดที่ถูกวิธี วิธีการที่ทำให้ถูกต้องก็คือบริหารจัดการเงินนะครับ แบ่งมันออกเป็นหลาย ๆ บัญชี โดยที่เราควบคุมจัดการได้นะครับ เหมือนที่ผมได้เคยพูดไปแล้วนะครับ ดังนั้นกระบวนการนี้นะครับพี่น้องต้องทำความเข้าใจด่วนในการที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองขึ้นสู่ออนไลน์นะครับ เข้าไปสู่โมเดลใหม่ อย่าเข้าไปสู่โมเดลเก่ารุ่นโบราณรู้ไหมครับที่เอาของมาขาย พี่น้องจะแข่งกับประเทศใหญ่ๆไม่ได้ เพราะมันมีเพดานราคา fix อยู่นึกออกไหมครับ มันสูงกว่านั้นไม่ได้ ถึงจะปิดการขายเก่งขั้นเทพอย่างไรพี่น้องก็ปิดการขายได้แค่ปริมาณ volume ที่มันจำกัด ดังนั้นพี่น้องต้องศึกษาทำความเข้าใจว่าระบบอัตโนมัติที่วิ่งเข้ามาเนี่ยมันทำยังไงที่มันเงินโถมเข้ามาแบบรุนแรงหลายเท่าตัวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินที่วิ่งจากออฟไลน์ขึ้นออนไลน์พี่น้องจะไปดักทางมันยังไง ตรงนี้แหละครับน้อยคนที่จะรู้และทำความเข้าใจ ส่วนมากก็จะตามกันอยู่นะครับแล้วก็ไปหาอะไรมาขายกันอยู่ โดยที่บางคนติดยึดกับธุรกิจเดิมๆธุรกิจเดิมๆบางครั้ง เราไม่ต้องไปจมกับมันเมื่อมันเปลี่ยนแปลงเราต้องปรับเปลี่ยนครับ ปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนนั่นก็หมายความว่ามันจะดึงเราลงไป อยู่บนกองหนี้สินที่โถมเข้ามาหาพี่น้องจำนวนมากแน่นอนนะครับหลายๆคนนะครับกำลังจะเจอสถานการณ์นั้นอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหากพี่น้องไม่มีลูกค้าเข้ามาเลย ธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ บันเทิงต่างๆนะครับจะถูกกระทบเป็นลูกโซ่หมดเลยนะครับดังนั้นเงินมันไปอยู่ที่ไหนล่ะ เราก็ต้องหาเส้นทางการเคลื่อนตัวครั้งใหญ่นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟแนนซ์เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบธุรกิจเองนะครับทุกอย่างผันผวนนะครับตอนนี้ ผันผวนเพราะฉะนั้นการควบคุมการผันผวนตัวนี้นะครับ คืออะไรครับ สิ่งที่เราจำเป็นมากๆเลย ความรู้ พี่น้องต้องเอาความรู้ใส่ตัวด่วนนะครับ พี่น้องต้องเอาความรู้ที่เป็นอนาคต ที่เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็สามารถที่จะทำเงิน ออนไลน์ผ่านกระบวนการธุรกิจที่เป็นระบบอย่างถูกต้องนะครับสอดคล้องกับโลกอนาคตเข้ามาให้ได้ และนี่คือสิ่งจำเป็นนะครับ หากเรานิ่งเฉยนะครับ สิ่งที่มันไม่รู้ร้อนรู้หนาวเดี๋ยวมันจะทวีความรุนแรงจนเราไม่มีกระสุนมีเม็ดเงินหลงเหลืออยู่ในการที่จะทำอะไรเลยนะครับและนี่สำคัญมากๆนะครับดังนั้นกระบวนการโลกอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนสำคัญมากๆระบบดิจิตอลกำลังจะเปลี่ยนแม้สินค้า ที่พี่น้อง จะเข้าไปนะครับมันต้องเป็นดิจิตอล เห็นภาพไหมครับเมื่อพี่น้องสร้างตัวระบบ hub base ที่เป็นดิจิตอลขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เชื่อมไปที่ physical กระบวนการเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไปที่ physical คือเป็นพวกจับต้องได้พวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอย่างนั้นจะเหนื่อยมากๆและมันจะดึงพี่น้องกลับไปในโลกเก่า มันไม่ใช่แค่ ขึ้นไลฟ์ออนไลน์อย่างเดียวนะครับมันจำเป็นต้องมีกลยุทธ์และพี่น้องจำเป็นต้องทำความเข้าใจว่ากระบวนการที่สร้างธุรกิจออนไลน์ในปี 2021 และต่อไปเนี่ยมันจะ advance ขึ้นยังไง และแน่นอนครับเม็ดเงินนะครับมันจะโถมเยอะขึ้นมากๆนะครับในขณะที่ออฟไลน์นะครับเม็ดเงินนะครับจะเหือดแห้งไปเรื่อยๆการที่เม็ดเงินของออฟไลน์เหือดแห้งไปเรื่อยๆนะครับเพราะมันเป็นการเปลี่ยนรอยต่อของยุค จากอุตสาหกรรมเก่านะครับเป็นโลกยุคดิจิตอลเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้น ดังนั้นกระบวนการจะมีระบบ AI เข้ามาระบบปิดการขายแบบอัตโนมัติเข้ามามีระบบ ที่ช่วยพี่น้องทำงานแบบ auto เข้ามาเยอะมากมายนะครับเหมือนยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนถามพี่น้องมีวิดีโอนะครับวิดีโอเมื่อทิ้งไปหลายๆปีเหมือน YouTube เนี่ยนะครับมันคือเซลล์ ทำงานให้พี่น้องแบบ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เปิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะอธิบายทำงานขายธุรกิจปิดการขายให้พี่น้องแม้กระทั่งพี่น้องยังหลับอยู่ กระบวนการพวกนี้นะครับที่เราต้องทำความเข้าใจ แล้วเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบ System Process ยังไงหากธุรกิจไหนไม่มีระบบ System นะครับ เตรียมม้วนเสือเลยครับยุคหน้าเตรียมม้วนเสือเลยครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่เป็นการทำงานแบบ Active แล้วนะครับมันจะทำงานโดยใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยแล้ว เมื่อระบบ AI เข้ามาช่วยพี่น้องต้องทำความเข้าใจว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันคืออะไรเหมือนกับเราเรียนรู้เรื่องมือถือสมาร์ทโฟน เมื่อก่อนมีกดปุ่ม ทำงานง่ายๆแต่ตอนนี้สามารถที่จะเข้าตัวระบบโซเชียลต่างๆได้สามารถที่จะเข้าเน็ตได้สามารถที่เข้า YouTube ได้ ดูวิดีโอได้ และนี่คือสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับที่พี่น้องจำเป็นต้องปรับตัวเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีการกระทบ กับเม็ดเงินที่เข้าพี่น้องแน่นอน เกิน 100% เลยครับแน่นอนมันไปทางนั้นแน่นอนนะครับ และ หากว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างเม็ดเงินเพียงพอนะครับหนี้สินของพี่น้องที่มันวิ่งอยู่ดอกเบี้ยที่วิ่งอยู่มันจะโถมเข้ามานะครับและรุนแรงมากยิ่งขึ้น นะครับ หลายๆคนบอกอ้าวก็ยังไม่กระทบตอนนี้ยังเป็นออฟไลน์และไม่กระทบอยู่นะครับเดี๋ยวมันจะมีปัจจัย ที่เข้ามาปรับเปลี่ยนนะครับเพราะระบบโลกเก่าจะถูกโละออกไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะค่อยลดทีละ step นะครับแล้วก็ตัวโควิดเนี่ยนะครับ เป็นตัวที่เร่งปฏิกิริยานะครับยังหาสาเหตุไม่ได้นะครับว่ามันเกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือถูกสร้างขึ้นมานะครับและแน่นอนหากถูกสร้างขึ้นมานั่นก็หมายความว่าเขาต้องการล้างระบบธุรกิจใหม่ทิ้งออกไป เปลี่ยนโลกยุคใหม่นะครับและพี่น้องต้องเข้าคุมเกมจุดที่เข้าควบคุมให้ได้ด่วนที่สุดนะครับหากพี่น้องไม่เข้าควบคุม การเข้าสู่ยุคใหม่ให้ได้เนี่ยพี่น้องจะถูกควบคุม และตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่มีอันตรายมากๆอันตรายยังไงเพราะเม็ดเงินที่จะเข้าให้น้องมันน้อยลงเรื่อยๆ และมันจะเหือดหายลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับเป็นจุดที่จำเป็นที่ผมจำเป็นจะต้องออกมาให้พี่น้องทำความเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่น้องจะกำลังเผชิญหน้ามันคืออะไร ดังนั้นการทำธุรกิจก็คือการหาเงิน การหาเงินตรงนี้มาจากการเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนนะครับ และการเข้าไปแก้ปัญหาให้ผู้คนตรงรอยต่อของยุคตอนนี้เป็นที่ต้องการสูงมากๆแต่คนไม่รู้วิธีการที่จะทำยังไง คนไม่รู้ว่าวิธีการที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาไปทำเงินออนไลน์อย่างถูกวิธีทำยังไงนะครับและนี่ก็คือปัญหาใหญ่นะครับและเราหนึ่งเลยคือต้องเปิดใจและเปลี่ยน mindset ด่วนเลยครับ หาก mindset ไม่ถูกเปลี่ยนนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่กำลังจะตามมาเป็น หายนะอันใหญ่หลวงเลยครับสำหรับระบบการเงินของบุคคลแต่ละบุคคล ตรงส่วนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราเตรียมตัวจำเป็นต้องเตรียมตัวก่อนด่วนเลยนะครับพี่น้องรีบเข้ามาศึกษารายละเอียดนะครับระบบสร้างยังไง7ขั้นตอนสู่อิสรภาพทำยังไงระหว่าง7ขั้นตอนนั้นมันสร้างเม็ดเงินยังไง ในโลกออนไลน์ยุคใหม่นะครับ ยุคใหม่และเทคโนโลยีนี้นะครับที่ผมสื่อสารกันล่าสุดอัปเดตล่าสุดกับทางต่างประเทศนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ พี่น้องจำเป็นจะต้องปรับตัวเองด่วนนะครับ ตอนนี้สถานการณ์นะครับมันกำลังที่จะ ปรับขมวดเข้ามาเรื่อยๆนะครับในการที่จะล้างระบบธุรกิจเก่าออกไป และสร้างระบบธุรกิจใหม่ขึ้นมา ที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนี่คือวิธีเดียวที่เขาสามารถที่จะ เซตระบบการบริหารทรัพยากรทั้งหมดบนโลกนี้ได้นะครับและก็ทำให้เกิดการผันแปรของธุรกิจนะครับไปในส่วนที่มันมีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้น นะครับพี่น้องเข้ามาศึกษาด่วนนะครับที่ Line @freedomhybrid นะครับเราจะเซตกระบวนการเริ่มจากศูนย์โดยที่เรายังไม่เข้าใจกระบวนการรู้เรื่องว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแล้วพี่น้องจะเห็นภาพ มากยิ่งขึ้นนะครับว่าจะเข้าไปคุมเกมนี้ได้ยังไงนะครับ ด้วยความเป็นห่วงใยนะครับจากโค้ชต้นนะครับ และขอให้พี่น้องทุกคนนะครับ ฝ่าฟันนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปให้ได้นะครับโควิดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับและยังไม่รู้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่เห็นไหมครับตอนนี้ เริ่มเรียนออนไลน์กันนะครับนักเรียนต่างๆนะครับแล้วก็ธุรกิจต่างๆเริ่มพลิกผันนะครับแต่การพลิกผันนั้นเนี่ยบางคนทำโดยยังไม่มีระบบยังไม่เข้าใจมันนะครับนึกเพียงแค่ว่าไปเปิดเว็บไซต์แล้วขึ้นออนไลน์ยังครับไม่ใช่นะครับและจะอยู่รอดยังไงนะครับ เข้ามาศึกษากันนะครับที่ Line Freedom Hybrid ครับวันนี้ผมโค้ชต้น ระบบ Automate Income สร้างรายได้แบบอัตโนมัตินะครับต้องขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ